สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้เราจะถามว่า ความสุขที่หล่นหายไปของฉัน คืออะไร ความสุขที่หล่นหายไปของฉันคืออะไร สองกองนะคะ เลือกแล้วหรือยังเอ่ย เลือกแล้วมาดูกัน ความสุขที่หล่นหายของคนกองนี้คือเหมือนแบบไอเดียสร้างสรรค์ความคิดอยากจะสร้างอะไรบางสิ่งอะค่ะ ที่มันเคยมีอะอยากจะทำมี passion บางอย่างที่อยากจะทำมากๆอะไรเงี้ย มันด้วยสถานการณ์อะไรเงี้ยมันบีบบังคับทำให้เราเนี่ย ทำออกมาแล้วมันอาจจะไม่ได้ผลสำเร็จในคราวแรก หรือว่ามันอาจจะไม่ได้เริ่มทำหรือว่ามันเป็นลักษณะที่แบบว่า อยากจะทำมากๆแต่มีสถานการณ์บีบบังคับทำให้เราต้องละทิ้งมันก่อนเพื่อต้องไปทำอีกอย่างหนึ่งไปทำอีกสิ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ให้ลองไปกลับไปดูนะว่าเราเคยมีความคิดที่ อยากจะทำอะไรหรือเปล่า เป็นความสุขนะเป็นความสุขของเราอะที่เราอยากจะทำมันอะไรเงี้ยเป็น passion ของเราเลยคือเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นความสุขส่วนใหญ่แล้วอะความสุขที่หล่นหายไปมักจะเป็นความสุขที่มันเกิดช่วงวัยเด็ก มันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะชัดเจนเพราะว่า ไม่ได้เงินเราก็ทำเพราะชอบทำเพราะสนุก มีเวลาเมื่อไหร่ว่างก็จะทำ ก็ให้ลองไปสังเกตดูส่วนใหญ่มันก็จะเป็นงานแบบงานอดิเรกหรือเป็นกิจกรรมบางอย่างที่เราทำในช่วงเด็กๆอะค่ะอันนั้นน่ะจะเป็นร่องรอยของความสุขจริงๆของเรา ที่เราอาจจะ ทำมันหล่นหายไปนะเนี่ย ก็ลองกลับไปดูนะเผื่อจะเจอ ส่วน <laughs> โอ้หล่นหายไปไพ่ชัดมากเลยอันนี้ก็แบบเดินออก เห็นไหม เนี่ย ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน เดินออกเหมือนกันละทิ้ง คนกองที่สองเนี่ยก็คือ ความสุขที่หล่นหายไป น่าจะเป็นตัวเอง ความเป็นตัวเอง คนกลุ่มนี้อาจจะเป็นลักษณะที่เหมือนกับว่า เป็นคนเขาเรียกอะไรอะ people pleaser หรอ หรืออะไรที่แบบว่าเป็นคนที่ชอบทำตามใจคนอื่นอะ กลัวว่าคนอื่นจะไม่ยอมรับ กลัวคนอื่นจะไม่ชอบ ไม่รักเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเหมือนสูญเสียความเป็นตัวตนของเรา สูญเสียแม้กระทั่งแบบ ความสุขของเราอะ เพราะว่าคนอื่นอาจจะไม่เห็นด้วย ไม่ชอบ หรืออะไรอย่างเงี้ย เหมือนแคร์คนอื่นมากกว่าตัวเองนะ คนกลุ่มเนี้ย มันก็เลยกลายเป็น10ดาบเลยเนี่ย มันเป็นสภาวะที่จริงๆแล้วว่า ควรที่จะปล่อยแล้วก็กลับมาเป็นตัวเองนะ ปลดปล่อยตรงนั้นน่ะ แล้วก็กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ความสุขของเรามันก็ต้องเป็นของตัวเรานะ ตัวเราต้องเป็นคนบอกตัวเราเองว่าความสุขของเราคืออะไร ไม่ใช่เป็นเสียงคนอื่นน่ะ อย่าฟังเสียงคนอื่น ให้ฟังเสียงใจเราจริงๆนะคะ ชีวิตของเราอะ เราต้องเป็นคนกำหนด ความสุขมันต้องเกิดขึ้นที่ตัวเรา เพราะเรา ประมาณนี้ค่ะ